สวัสดีครับ วันนี้ ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปเรียนรู้ Chrome Desktop นะครับ ก็คือการรีโมทหน้าจอเครื่อง computer ของเรานะครับ กรณีที่ เวลาเรามีการใช้งานแล้วเกิดปัญหาขัดข้องอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะให้เพื่อนของเราหรือว่าคนที่มีความรู้ในเรื่องของ computer เนี่ยรีโมทมา ดูที่เครื่องของเราได้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการรีโมทลักษณะนี้ก็คือทั้งสองเครื่องนี้คือต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเอง แล้วก็มีเว็บเบราว์เซอร์นะครับของ Google Chrome ด้วยนะครับ ถึงจะรีโมทหน้าจอได้นะครับไปดูกันเลยว่าทำอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ขึ้นมา เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือให้พิมพ์ในช่องด้านบนตัวนี้นะครับ chrome จุด google dot com แล้วก็ slash web store นะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter นะ ส่วนใครที่ไม่อยากพิมพ์ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็คือให้คลิกที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเอง โอเคนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม enter เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดหน้าต่าง Chrome Web Store นะครับ ขึ้นมาลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ค้นหาหน้าร้านนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ พิมพ์อะไรครับ พิมพ์คำว่า Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า Chrome Desktop นะครับ C H R O M E เราพิมพ์ประมาณคำว่า Chrome ถ้าใครจะพิมพ์หมดเลยก็ประมาณนี้นะครับ Chrome Desktop ถ้าใครไม่พิมพ์หมดก็คือ Chrome แล้วก็ Desk ไม่ต้องพิมพ์หมดก็ได้นะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะโชว์ส่วนลักษณะนี้ขึ้นมานะครับคำค้นหานะครับ โชว์ขึ้นมาตัวนี้ ให้ทุกคนนะครับ กดที่คำว่า Chrome Desktop ในส่วนตรงนี้นั่นเอง กดหนึ่งครั้งปิ้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เราก็จะโชว์ในส่วนคำว่า Chrome Remote Desktop นะครับ ในส่วนตัวนี้ให้ทุกคนนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะโชว์ลักษณะนี้นั่นเอง เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าเพิ่มใน Chrome หนึ่งครั้งนะครับปิ้งอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ Pop up นี้ขึ้นมาโชว์ทันทีเลยนะครับ แสดง ส่วนขยายหรือแอปพลิเคชันนะครับ สามารถตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าเพิ่มส่วนขยายนะครับ กดหนึ่งครั้ง โอเคนะครับถ้าใครใช้ Chrome เวอร์ชันล่าสุดนะครับเราก็จะโชว์ในส่วนนี้ทันทีเลย เพิ่ม Chrome Remote Desktop ลงใน Chrome เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับในการติดตั้งส่วนขยายนะครับบน Chrome Desktop นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการใช้งานก็คือให้เพื่อนๆนะครับ กดที่รูปสัญลักษณ์จิ๊กซอว์นะครับ ตรงเนี้ยกดหนึ่งครั้ง พิงอ่าระบบก็โชว์ส่วนนี้ขึ้นมาทันทีเลยอ่าเราก็ปักหมุดไว้เลยนะครับ ตรึงไว้เลยอ่าตรึงพิงอ่านะครับ ระบบจะโชว์ส่วนนี้ทันทีเลย เสร็จแล้วเวลาเราใช้อ่าเครื่อง computer นะครับ แล้วมีปัญหาในการใช้งานเครื่องนะครับ เอ่อให้คนที่มีความรู้ในเรื่องของ computer เข้ามาดูให้หน่อยว่าเอออย่างเงี้ยเกิดยังไงจะแก้ปัญหายังไงนี่เป็นต้นนะครับให้เรากดที่คำว่า Chrome Remote Desktop นะครับตัวเนี้ยกดหนึ่งครั้งนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่าง Remote Desktop เสร็จเรียบร้อยนะให้เพื่อนๆนะครับกดที่คำว่าการสนับสนุนระยะไกลนะครับในส่วนนี้กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับให้มา กดที่คำว่าสร้างรหัสนะครับในส่วนของแชร์หน้าจอนี้นะครับมากดที่สร้างรหัสนะครับในส่วนตรงนี้ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับคัดลอกรหัสในส่วนนี้นั่นเองนะครับคัดลอกหนึ่งครั้งปุ๊บ นะครับคัดลอกเรียบร้อยแล้วพอคัดลอกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับที่ ไลน์ได้เลยนะครับไปเปิดไลน์ กดที่ไลน์ขึ้นมาแล้วก็ ให้เพื่อนๆนะครับกดที่ชื่อเพื่อนหรือว่ากลุ่มที่ต้องการให้คนอยู่ปลายทางนะครับให้เพื่อนของเราหรือว่าผู้ที่มีความรู้เรื่องของ computer นะครับอยู่ปลายทางนะครับ ส่งให้ ส่งรหัสเนี่ยไปให้นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ พอเพื่อนของเราได้รับแล้วนะครับเพื่อนของเราก็ จะกดรหัสในส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เชื่อมต่อเครื่อง computer เครื่องอื่นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เอารหัสในที่ได้นะครับมาใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็คนที่อยู่ปลายทางนะครับก็จะ กดที่คำว่าเชื่อมต่ออะไรประมาณก็สามารถที่จะรีโมทนะครับเออมีปัญหาตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับเออก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะปัจจุบันนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปไลน์นะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราดูนะครับยุ่งยากนะ ก็คือแชร์หน้าจอของเราเนี่ยให้คนที่มีความรู้ในเรื่องของ computer นะครับเข้ามาดูหรือว่าเข้าไปแก้ไขบนเครื่อง computer ของเราได้เลยอะไรประมาณนี้โอเคนะครับคิดว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ